ทุกปีในวันขึ้นปีใหม่คนไทยมักจะทำบุญด้วยการปล่อยปลาเพื่อการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตไม่ว่าจะขอพรเรื่องการงานความรักหรือเงินทองโชคลาภ แต่ปลาที่เราปล่อยไปนั้นจะได้บุญจริงๆหรอวันนี้มาดูวิธีปล่อยปลายังไงให้รอดและได้บุญ กลุ่มแรกที่เหมาะกับสถานที่คลองหนองบึงน้ำไหลไม่แรงมากมีกอหญ้าอยู่ริมตลิ่งบ้าง ปลาช่อนเชื่อว่าเสริมเรื่องช้อนเงินช้อนทองเงินทองไหลมาเทมา ปลาบู่เชื่อว่าเสริมเรื่องผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู ปลาหมอไทยเชื่อว่าเสริมเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรง กลุ่มต่อมา เหมาะกับแหล่งน้ำตื้นริมตลิ่งมีกระแสน้ำไหลไม่แรงมากมีดินเฉอะแฉะปลาไหลเชื่อว่าเสริมเรื่องการดำเนินชีวิตคล่องตัวลื่นไหลไม่ติดขัด หอยขมเชื่อว่าเสริมเรื่องชีวิตร่มเย็นเป็นสุข เต่าเชื่อว่าเสริมเรื่องอยู่อย่างมั่นคงอายุยืนนาน กลุ่มเหมาะกับแม่น้ำกว้างระดับน้ำลึกกระแสน้ำแรงพื้นที่กว้าง ปลากรายเชื่อว่าเสริมเรื่องเปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลับกลายเป็นเรื่องดี ปลาสวายเชื่อว่าเสริมเรื่องการเงินคล่องตัวไม่ติดขัด และสุดท้ายเหมาะกับบริเวณชื้นแฉะเนินดินนากบเชื่อว่ากำจัดสิ่งอัปมงคล